อารุณสวัสดิ์ทุกท่านที่ตื่นนอนมาดูคลิปผมกันได้นะครับ วันนี้พบกับดิวนี่เคยนะครับ ในแบบบอกหน้าของ Catch a Anime นะครับผม เป็นตามชื่อแบบเลยเนาะจับอนิเมะหรือ Anime ของเราเองตัวละคร Anime ซึ่งผมไม่เคยเล่นเหมือนกันเรามาลองมั่วบ้านงานด้วยกันเลยดีกว่านะคุณผู้ชม ผมเข้าเกมมานะครับ มันก็ให้ผมเนี่ย buy your first slot นะครับ ให้เราซื้อนี่เหรอ คือเราเกิดมาเราอยู่ตรงนี้คุณผู้ชมเนี่ยเราเกิดมาแล้วนี่ฐานแล้วนะครับแล้วให้มันให้เราทำอะไรก็ไม่รู้100 บาท อ่ะฮะ แล้วรอจนกว่า cooldown จะหมด แล้วก็เก็บดู Anime ของคุณไป Anime เวล1ราคาเวล1 common โอ้มันต้องรอเวลาเหรอ อ๋อแล้วตัง100หายไปแล้ว <laughs> ตัง100ที่เกมให้มันหายไปแล้วผู้ชม เดี๋ยวผมเพิ่มเสียงเกมก่อน เพิ่มมันดีกว่า โอเค กด reward อุ้ย มิโดริยะ เอาล่ะ กดเคลม กด E เพื่อจะได้ส่งเข้าฐานของคุณ โอเค อ๋อ มันก็จะส่ง อ๋อ แล้วมันจะ สุ่มอย่างนี้ไปเรื่อยๆคุณผู้ชม อ๋อ แล้วตัวละครอนิเมะ <laughs> อนิเมะเราก็จะสร้างเงินให้เราเรื่อยๆคุณผู้ชม แล้วไงต่อ Touch and collect the money อ๋อ แค่เราไปแตะแล้วก็ได้เงินแล้วคุณผู้ชม Equip your upgrade hammer Now go behind you โอเค อัปเกรดจากเวล1เวล2เพิ่มค่า luck อ๋อ แล้วก็ลด cooldown โอเคคุณผู้ชม เฮ้ย เจ๋ง เจ๋งอยู่นะ แล้วนี่อะไรอ่ะ Now increase your base เพิ่มพื้นที่ อ๋อ เพิ่มพื้นที่ตัวละครคุณผู้ชม โอเค อ๋อ แล้วถ้าจะเพิ่มพื้นที่ฐานแล้วนะครับ ต้องใช้ตัวละครที่มันกำหนดอีกนะครับผู้ชม โอเค โอเคที่ผมเข้าใจละ ก็คือเหมือนเราจะต้องทำการ มาทำอย่างนี้ผู้ชม เปิดไข่อนิเมะที่เราสุ่มได้นะครับ จับอนิเมะมาแล้วก็ฐานนะครับ สร้างเงินให้เรา แล้วเงินของเรานะครับ เงินที่ได้จากไอ้พวกอนิเมะพวกเนี้ย เก็บมาผู้ชมมาอัปเกรดฐาน มาอัปเกรดให้เราดวงดีขึ้นเนาะ แล้วก็อัปเกรดมันเยอะ ให้ฐานเราเก็บได้ตัวเยอะขึ้น แล้วก็มีตรงนี้ด้วยผู้ชม fuse machine นะครับ คือเอาตัวละครมารวมกันแล้วน่าจะเป็นตัวที่ดีขึ้นเนาะ โอเค โอเค หลักการเล่นมีมาเท่านี้แหละ แล้วก็มีเก็บ auto ซึ่งน่าจะเสีย Robux เนาะ มา อันนี้ เฮ้ย ลูฟี่ผู้ชม common 5 บาท power 39 มา รับไปเลย อัปเกรดต่อผู้ชม นี่เวล3ไปเลย สวย ใช่ผลิตเฮ้ยคุณผู้ชมมันทำไมเป็นตัวทองอ่ะ อ๋อ ไม่รู้ อ๋อ มันเราอยู่ใกล้มันหรือเปล่า เออ มันเราอยู่ ไม่รู้ไง ผมไม่รู้คุณผู้ชมมันเป็นตัวทองเหมือนกัน เพิ่มพื้นที่ต้องใช้นารูโตะแฮะ ผมว่าเราต้องอัปเกรด โอเคปึ๊บ รับมา ทันจิโร่ โอเค อ๋อ ฐานของเรานะครับ ใส่ได้สูงสุด5ตัวเนาะ โอเค มีอะไรนอกจากนี้ไหม มีอาหาร อาหารนี่คืออะไร food อ๋อ ซื้อเพิ่ม luck ผู้ชมอาหารก็คือซื้อเพิ่ม luck ทำให้เราได้ตัวละครที่ดีขึ้นนะครับ sell เอาตัวละครมาขายได้ด้วยเหรอ อ๋อ เราสามารถเก็บไออนิเมะพวกนี้ <laughs> อนิเมะพวกนี้ครับมาขายได้ แล้วก็มี index ก็คือเอาไว้ดูนะว่าตัวละครไหนบ้าง เออแต่มันไม่บอกพลังไงว่าเราว่าตัวไหนพลังเท่าไหร่ผู้ชม เออ แต่ไม่เป็นไร ไม่บอกก็ไม่เป็นไร ทันจิโร่เอาเป็น รีโนเซคือมันอยู่ไหน มันอยู่ มันหายไปไหนอ้าวอันนี้คือตังค์เนาะไอ้ร้านค้าอ้าวแล้วเมื่อกี้คืออ๋อเรายกเลิกไปเหรออ๋อโอเค อันนี้อะไร150,000 120,000 500 500ดีกว่าไหม โกคูเอาผมขอไม่ซ้ำแล้วกัน <laughs> ผมขอเก็บผมจะไม่ขอไม่ซ้ำเอาเงินมาเอาเงินมาเงินมาพวกไหน ขอเงินฉันต้องการเงินตอนนี้ เปิดอันใหม่โอเค อันนี้900เหรอ <laughs> อันนี้เท่าไหร่750โอ้แพงอยู่ดีอะผู้ชม ก็คือยิ่งเปิดที่ใหม่ก็ยิ่งแพงขึ้นเรื่อยๆนะครับผมตามนั้นอันใน free luck เอาใหม่ใน free luck ก็คือเล่นเกมไม่ครบตามจำนวนเวลาครับ1ชั่วโมงถึงจะสามารถได้ free luck ได้ 100% โอเค โกคูมีแล้ว โกคูโอ้อ๋อแล้วโกคูมีพลังค่าพลังต่างกันด้วยผู้ชม โกคูแต่ตัวมีพลังค่าต่างกันด้วยนะครับดีดีฮะ ยกเลิกไป หุ้ยแล เดม หุ้ยของแรของแรของแรมากของแรมาก ตัวอะไรเนาะอินเด็กตอนนี้เราได้โกคูทันจิโร่ลูฟี่มา ไอ <coughs> มิโดริยะเหลือนาโตะเหลือกรแล้วก็ <coughs> อิตาลีนะครับยูจิ เก็บเงินมา กด E เพื่อ Data เอาดูข้อมูลได้แล้วกด R อ๋อนี่ไงคุณผู้ชมเราสามารถเอาไปขายได้ จริงด้วยสามารถเอาไปขายได้ด้วยคุณผู้ชมจริงด้วย วันนี้วิชานะขายไปอะไรอ่ะ รับมา เนซึโกะจังเนซึโกะจัง สุดโหดสุดเจ๋งคุณผู้ชมดีนี่ได้เงินเนซึโกะได้8 บาทดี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  โหตังเยอะคุณผู้ชมเยอะจัด อัพไปเลย900อัพไปเลย750มา ก้อนเอาก้อนเหรอเอาตัวอะไรออกดี เอาทันจิโร่ออกแล้วกันทันจิโร่กากสุดผมว่างั้นอ่ะเอาไปขายด้วย ค้างค้างค้างทำไมค้างอ่ะ โอเคทันจิโร่ ไป อ่ะก้อนนี้เข้ามายังได้เงินเยอะกว่า ลูฟี่ร่างยักษ์10 บาทเลยนะ ลาก่อนลูฟี่ อ๋อคือมันไม่เป็นเกมแทนอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนาะผู้ชมโอเคไปเพื่อน ไป sell แล้วขาย หูขายได้ตัวเป็นร้อยนะผู้ชมเยอะมาก เป็นหลักร้อยเลยล่ะ <laughs> รวยอะเอาแล้วทำไมนะไม่ไปอ่ะ อ๋อเองติด bug เองติด bug เฉยเองมางี้ได้ไงก่อนเนี่ยผมต้องถามงี้ก่อนผู้ชมมันมานั่นได้ไงมันมานั้นได้ไงก่อน ฮึบโกคูมิโดริยะ เท่ากันปะโกคูโอโกคูนี้ อ๋ออันนี้ได้อ๋อคือถ้าเรากดอีกรอบนึงมันจะเป็น inventory อ๋อโอเคผู้ชมเข้าใจละ5 บาทลงไป จะได้ไปขาย เฮ้ยเราเอามารวมได้ไหมผู้ชม เฮ้ยรวมได้รวมได้ผู้ชมรวมได้ เก็บไปรวมเองก็ได้จะได้ตัวโหดเนาะเก็บมา ก่อนเก็บมา ตังค์ไม่ค่อยจะมี <laughs> เตรียมตังค์คุณผู้ชม มาขอตังค์หน่อยพวกนาย พวกเรา Anime ทั้งหลาย 3,000 มาเปิดอีกที่นึงนะคุณผู้ชมเปิด 2,500 ได้ เผื่อได้เยอะๆ เพิ่มโอกาสหน่อยคุณผู้ชม อุ้ย epic damn epic โอ้แต่เวลานานมากคุณผู้ชมเวลานานมาก ถ้าสมมติผมเอาไปรวมมั่วๆอย่างเงี้ยนี่ วิว5นาทีด้วย5นาทีซะด้วย อ๋อแล้วมันก็จะมี rate ราคาเงินขึ้นไปคุณผู้ชมอ๋อโอเค อ๋อแล้วก็มีโอกาสว่าจะได้ตัวอะไรด้วยถ้ามันผสมกันโอเค อ่ะรวมไปผู้ชม5นาทียาวๆผู้ชมอีกนานเลย ฮึบ ก่อน แล้วมันรวมไม่ทีละรอบเหรอผมสงสัยมันรวมทีละรอบเหรอ ใช่มันรวมทีละรอบ โอ้เศร้าเลยคิดว่ารวมเลยหลายหลายรอบพร้อมกันได้ เศร้าเลยอย่างนี้ผู้ชมทำใจเลยครับ ก้อนเก็บมาโกคูเก็บมาเอาไปขาย ก้อน4ดาวเอามาก้อน <laughs> เย้ ก้อน ต้องการตัวไม่ซ้ำคุณผู้ชม ของเงินหน่อยเรา Anime ทั้งหลาย มันให้เป็นวีด้วยนะโอ้ย อัพไป โกคู รูคิวรูฟี่เอาเก็บมา epic epic คุณผู้ชม epic epic ตัว epic ตัว epic ฮึบ อุ้ยเล่นโกคุเล่นโกคุเคียวจิโร่ คุณเล่นโกคุ อุ้ยคุณผู้ชมผมได้เล่นโกคุเคียวจิโร่ ก่อนเองออกไปกลาง เงินน้อยเกินเพื่อน คุณเล่นโกคุโอ้โหคุณผู้ชม วี64โคตรคุ้ม คุ้มจริง ผมบอกเลยคุ้มจัด วิเรนโบว์โอ้มีเรนโบว์ด้วยเหรอ มีแค่เรนโบว์ด้วย damn นี่คุณเล่นโกคุ epic ครับมีร่างอะไรเนี่ย Legendary Mythic Anime God Limited Secret โอ้โหเยอะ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 ฮะเยอะกว่าที่ ดูดีนะแต่ โทษทีเพื่อน อิตาโตริ ขายหมดอะ <laughs> ผมเก็บ index ผมโอเคแล้วไม่ใช่ผมเก็บ index ได้ก็โอเคละ ฮะ อ้าว thank you bro ใครเอาไม่นาย นายให้ฉันเยอะจังเลยเดี๋ยวพี่ชายเดี๋ยว ครับผมแป๊บนึงนะตัดคลิปอยู่ นิดนึง เดี๋ยวนะพี่ชายให้ผมขนาดนี้เลยขอบคุณครับ thank you thank you thank you คุณผู้ชมเราเขาให้โมโมกับเอเลน151เออนี่เห็นไหมผู้ชมคนใจดีเนาะคนใจดี มีแต่คนใจดีทั้งนั้นเลย เอานี่เอาไอ้นี่ออก แล้วก็เอา มิโรยะออกมีแต่คนใจดีทั้งนั้นเลยผู้ชม โอ้โหโคตรคุ้มอ่ะ รวยผมรู้แค่นี้เลยว่าผมรวยผู้ชมรวยมาก รวยจัด เซนิสึ เฮ้ย เซนิสึเซนิสึคุง เนสโกจัง เอ เซนิสึมาไม่หมู กลายเป็นคนรวยระดับเศรษฐีทันทีเพราะว่าเนื่องจากคือเพื่อน ข้างบ้านเอาของมาให้นะครับแต่ก็ยังอะไรนะยังไม่สามารถ อันนี้นะยังไม่สามารถรับเกียรติฐานได้มันต้องมีตัวละครก็คือนารูโตะแต่นารูโตะไม่ออกเลยผมไม่เข้าใจเหมือนกันทำไม <laughs> Sell all ได้ 3,000 เพิ่ม food หน่อย ซื้ออ่ะเอาแครอทมา แครอทสักอันหนึ่งผู้ชม <laughs> กินเหรอ อ๋อให้ food ให้อาหารโอเค ให้อาหารนะครับผู้ชม <coughs> รอบถัดไปก็จะได้ของดีขึ้นเนาะผมเรา เพิ่มไปเพิ่มไป ครับผม พี่ชายจะให้ผมหนีไม่ได้นะพี่ เฮ้ยคุณผู้ชม ซองกินอู thank you มันเอาแชทผมหายไปไหนอะ ช่องความหายไปไหนอะ thank คือไม่ต้องเล่นแล้วคือแบบคราวนี้ผมก็เล่นให้คุณผู้ชมดู thank you โอ้โหสองโอ้โห โอ้โหโอ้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  Why ทำไมอ่ะเอาผมกดอะไรผิดอ่ะทำไมมันเดินไม่ได้ บัก No I am back my friend Oh no restart หายบักไหมคุณผู้ชมหายได้ละโอ้แม่แต่ของหายโอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร It's bug <laughs> พี่ชายก็ keep access Yo thank you แล้วเมื่อกี้เขาให้แบบของโคตรดีแต่ผมบั๊กอะคุณผู้ชม โอ้เสียดายเขาให้กูสาให้ของดีแล้วมันไม่นับเลย <laughs> มันไม่นับเลยคุณผู้ชมโอ้เศร้าเลย เสียใจนะเนี่ย ไม่เป็นไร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  เอานี่มาเอาโกโจคุง โกโจ แล้วโกโจไม่นับเหรอของผมอะเอา โอ้ thank you พี่ก็ผมก็เกรงใจ พี่ชายผมก็เกรงใจเป็นพี่ ฮะเอาเงินพอเหรอ เอาเงินพอแล้วเหรอวะ โอเค เงินพอผมงงๆได้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน thank you พี่ชายแต่ผมเกรงใจ <laughs> ต้อง thank you thank you โอมาคีมาโอมาหมดอะ จังหวะนี้ รวย รวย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 ผมบอกเลยรวย มายัง ข้าม อ๋อมันยังอยู่ในกระเป๋า กระเป๋าไหน ไม่เห็นจะมีแต่มันบั๊กอะผมว่ามันบั๊กแน่ๆเลยชัวร์ไม่ชัวร์53รวมไปเรื่อยรวมกันไปเรื่อย โอ้ map ดีเนาะ map ดี map ดีอยู่ ดีอยู่คุณผู้ชมดีอยู่ ก็คงประมาณนี้นะครับสำหรับ map Crash Anime นะครับผมก็ต้องขอบคุณทางด้านของใครนะเจ้าตัวคือใครวะเมื่อกี้ ผมต้องการให้เห็นชื่อ ผู้ช่วยที่ทำให้ผมนั้นอยู่ได้ของเทพมาแบบงงๆ ใครคนนี้เหรอ ไม่ใช่ ออกเกมไปแล้ว โอ้ไม่นะจะจำนายไปเพื่อน ถ้าจะเจอนายนะได้ออกคลิปนี้แล้วแน่นอน100%เพื่อนนะได้ออกคลิปนี้แน่นอน <laughs> Thank you, thank you, bro. ไม่รู้ว่านายเป็นใครแต่ thank you very much, thank you. I am very thank you, so thank you, I love it. นั่นแหละ ก็คลิปนี้คงมีประมาณนี้ครับผม ใครที่ชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับ เพื่อพลาดคลิปใหม่จากช่องเรานะผมก็อยากให้ผมเล่นแบบอื่นหรือยังไงสามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับผม เอาไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าครับ See you again next time every day ครับผม บ๊ายบายครับทุกคน